เออขอโทษนะครับผมมารับของครับ
ค่ะ
อืมรายการครับผม
จะเป็นกาวหนึ่งถังนะคะ
ครับโอ้ยขอบคุณมากเลยครับน้องสุดสวย
นี่ค่ะ มีกาวเพื่อนก็ต้องมีกาวทาสิคะ
โอ้โหน้องสุดสวยใจดีจังเลย
ไม่ต้องถามถึงดวงชะตาว่าเราเข้ากันได้ไหม
แถมขาโซฟาอีกค่ะ
โอ้โห ยังจะแถมอีกเหรอครับน้องสุดสวย โอ้โห
เอาไปอีก
โอ้ ยังไม่หมดอีก ของแถมเยอะจังเลยขอบคุณครับน้องสุดสวย
โอ้พี่คะเดี๋ยวค่ะ
อ๋อ โอ้โห
เอาอันนี้ไปด้วยค่ะ
โอเค โอ้
เดี๋ยวเปิดประตูให้ค่ะ
ขอบคุณครับ
เชิญค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวไว้มาซื้ออีกนะครับน้องสุดสวย
ขอบคุณค่ะ
Nine.